ยังช่วงท้ายเขาบอกให้ช่วงท้ายรายการตอนนี้ขอประมูลหนังสือก่อน
จบ3 เล่มนี้แล้วแน่นอน
ที่เปิดเพลงออเดิร์ฟจะเต้นเพลงนี้แน่นอนI Will Survive แน่นอน เดี๋ยวค่อยเต้นเดี๋ยวค่อยเต้นเก็บไว้ก่อนนี่คือออเดิร์ฟนี่คือเพลงที่จะเต้นเมื่อกี้
ใช่ครับ
อันนี้ให้แบบว่าเป็นแบบว่าน้ำย่อยว่าน้องแม็กจะเต้นท่าไหนจะเป็นเสายังไงดีจะให้น้องคชารุ่นท่าไหนดีนะอะไรอย่างนี้
งั้นเอาแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ
โอเค
เล่มแรกเลยนะครับ
ครับ <laughs> ลืมเลยชื่อ เพียงความเคลื่อนไหวครับของนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับ
ครับผมพอจะได้ยินได้ฟังชื่อนี้มาบ้างแล้วนะครับของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับ ฉบับนี้นะครับเป็นฉบับพิมพ์ครั้งแรกนะครับเมื่อปี 2519 อายุ 36 ปีนะครับคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์เป็นกวีซีไรต์นะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
ค่ะ
คนหนึ่งนะครับของบ้านเราเลยนะครับ ราคาจำหน่ายตอนพิมพ์ครั้งแรกนะครับ10 บาทนะครับวันนี้เราเริ่มประมูลที่400 บาทครับผม สำหรับคนที่ชอบอ่านกวีนะครับอ่านกลอนเล่มนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็เป็นฉบับพิมพ์ครั้งแรกด้วยนะครับ
ค่ะโอเคตอนนี้อยู่ที่400 บาทมาแล้วนะคะสำหรับเล่มนี้ มาเลยค่ะมีไหมคะเริ่มต้นที่หลักร้อย 1,000 บาทมาแล้วนะคะแน่นอนเลยค่ะ 1,000 บาทนับ1ค่ะ 2,000 บาทตามมาติดๆเลยนะคะ 2,000 บาทนับ1 3,000 บาทตามมาติดๆ 3,000 บาทนับ1ค่ะ 4,000 บาทตามมาติดๆเลย
4,000 ครับ
4,000 บาทนับ1 5,000 บาทตามมาติดๆเลยนะคะ 5,000 บาทนับ1ค่ะ อ้าวไม่ไหวแล้วเหรออุตส่าห์ไว <laughs> มา 5,000 บาทนับ1เริ่มต้นที่400 บาทนะคะสำหรับหนังสือเริ่มต้น100 บาท
เริ่มต้น 400ครับผมครับผมครับ
อ๋อ 400 บาทนะคะอุยตายแล้วเริ่มงงๆนะคะหนังสือเยอะจัดนะคะแล้วก็วันนี้ศิลปินของเราบอกวันนี้ดังมากมีแต่เสียงกรี๊ดทั้งนั้นเลยทั้งน้องคชาแล้วก็น้องแม็กนะ 6,000 บาทตามมาติดๆเลยนะคะ 6,000 บาทนับ1ค่ะ
โอ้ยัง
ยังแหมอาจารย์บอกว่าโอ๊ยไม่ได้เลยไปก่อนแล้วว่า
ได้ยินเสียงเพลงสะดุ้ง
6,000 บาทนับ1มีไหมคะ ลงขันกันได้นะจ๊ะ
เพียงความเคลื่อนไหวนะครับนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับฉบับพิมพ์ครั้งแรกนะครับ
ใช่แล้ว เล่มนี้เก่ามากๆเลยนะคะ35 ปีด้วยกัน
ครับ
6,000 บาทนะคะอยู่ท่านนี้ใช่ไหมคะ 7,000 หรอหรือยังไง ฮะ จะเกินทะลุหมื่นไหม อะไรนะ
นิ่งไปแล้ว
อะไรนะ อะไรเหรอ
เอาเปล่าครับเป็น
อ๋อนึกว่าจะประมูล 7,000 อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม 6,000 บาทนับ1 6,000 บาทนับ2 7,000 บาทมาแล้วตามมาติดๆด้านหลังเลยนะคะ 7,000 บาทนับ1 7,000 บาทนับ 8,000 ไหม 10,000 บาทมีเต้นมีครูดแน่นอนนะจ๊ะให้บอกรอคอยเมื่อสักครู่นี้นะคะดักมาเดิมแน่นอนเลย 8,000 บาทมาแล้วนะคะติดๆเลยนะคะ 8,000 บาทนับ1ค่ะ แหม่เล่มนี้ดุเดือดเหลือเกินนะคะราคาไม่กินกันเลยนะคะเริ่มต้นหลักละพัน 2,000 3,000มาเลยทีเดียว 8,000 นับ 1 9,000 ไหม 9,000 มองหน้ากันนิดนึงสิคะ 9,000 ไหมเอ่ยอย่าเพิ่งหลบตาหลายสายตาสิ 9,000 ไหม 8,000 นับ 1 8,000 นับ 2ยังไงล่ะ อีก2เล่มสุดท้ายแล้วนะ น้องคชาคะเอ่ยวาจานิดนึงละกันค่ะน้องคชา อย่าเพิ่งโอ้ เหนื่อยแทน
เดินมาอย่างกับอาชีอะ
เหนื่อยแทน
ผมกำลังจุกเรื่องเต้น
เฮ้ยนางซีเรียสเต้นขำๆไม่กินตับกินตับกินตับพอ
น้องเขามองกันไกลไปแล้ว
อย่าเพิ่งคิดไปขนาดนั้นเอาคิดตรงนี้ก่อน อยู่ที่อะไรนะ 8,000 หรือ 9,000 8,000 นะ
8,000 ครับ
8,000
คะ ด้านหลังไม่สู้แล้วหรอเมื่อกี้ยังมาไวไปไวอยู่เลย ยังไงยังไงยังไงนางนางเงียบ สัญญาณไม่มีช่วงนี้ขาดหาย 3G บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะพี่หนูเป็น 3G ทันทีเลยค่ะพี่แท้แต่เอ็ด มีไหมคะ ฮะ 9,000 เนาะ 9,000 มาติดๆเลยนะคะสำหรับเล่มนี้โอ้โหดีใจกระโดดโลดเต้นมากเลยนะคะ
นี่
9,000 บาทนับ 1 9,000 บาทนับ 2 10,000 บาทไหมเล่มนี้จะทะลุเป้าไม่เอ่ย นักเขียนชื่อดังเลยนะคะสำหรับนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ 9,000 บาทนับ 1 9,000 บาทนับ 2 9,000 บาทนับครั้งที่ 3 ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
ครับผมเรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ มาแบบนิ่มๆค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่งระวังระวังระวังนิดนึงปืนผมแดงให้อยู่นะคะ เดินด้านหน้าเลยค่ะถ้ามาด้านหน้ามีสองหนุ่มฉุดกระชากลากถูขึ้นมา
ด้านนี้เลยครับเดี๋ยวให้น้อง
ฉุดกระชากขึ้นมาเลย
ฉุดขึ้นมาเลยครับ
<laughs>
นี่